โอเค
ใช่
โอเคนะ โอเคนะ ไปนะ
นะห้าสี่สามสอง
อ่ะ คารีสาล่าสุดเหมือนแบบโพสต์ถึงพี่พอลล่าที่เป็นไอดอลของของของเราของอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
มันมันมีจุดอะไรอยู่ๆแบบเราโพสต์อะไรอย่างเงี้ยแบบ พูดถึงความในใจเรา
อืมหนูว่าจริงๆมันไม่ได้เป็น feel จุดมากกว่ามาแบบว่า
เออ
เหมือนเราวันแรก day one เงี้ยเราก็อยู่โมเดลลิ่งเขาอะไรเงี้ยจนเหมือนแบบพอผ่านมาสิบปีอะไรเงี้ยเราก็ทบทวนตัวเองเราก็เห็นชีวิตเขาอะไรเงี้ยใช่ป่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ เฮ้ยทำไม เขาเหมือนเดิมแบบยิ้มสดใสได้แบบเหมือนเดิมเลยแบบหนูคิดว่าแบบถ้าหนูจะต้องลงไปเล่นน้ำกับลูกตัวเองสี่ชั่วโมงแล้วสดใสเท่านั้นตอบคำถามทั้งวันอ่ะด้วยอายุลูกสามทำไมถึงดูแลตัวเองได้ดีดูแลแบบคนรอบตัวให้มีความสุขแล้วก็ยิ้มได้ตลอดเวลาแบบนี้หนูรู้สึกว่ามันเหมือนเขาเป็น idol ที่เราเราอยากทำได้ก็เลยอยากพูดถึงเขาเพราะหนูว่าพี่พอลล่าเป็นคน ไม่พูดอะลงรูปก็แทบจะไม่มีแคปชั่นด้วยซ้ำคือคือน้อยคนที่จะรู้แบบ รู้ความน่ารัก คือรู้ว่าเขาน่ารัก แต่ไม่ได้รู้ลึกซึ้งว่าแบบเขาน่ารักมากๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เป็น inspiration ในการใช้ชีวิตของเราเลยใช่ไหมครับคาริสา
ใช่ใช่หนูว่าพี่พอลล่าเป็นไอดอลตั้งแต่เราแบบเข้าโมเดลลิ่งอะไรเงี้ย
เรามองมาถึงตรงนั้นเลยใช่ไหม
อืม
รู้สึกว่าเออถ้าเราเจอปัญหา เราเจอความหิว เราเจอความร้อนหรือเจออะไรก็ตามที่มากระทบกระทั่งเราอะเราอยากยิ้มให้กับปัญหาได้เท่าเขาอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนก็แค่อยากโพสต์ไปอะไรเงี้ยใช่เพราะว่าเพิ่งไปเที่ยวกันมาแค่นั้นเอง
เหมือนมันเหมือนในการให้กำลังใจพี่เขาด้วยหรือเปล่า
ไปไปในตัวหรือเปล่าหรือยังไง
เออ ก็คงเป็นให้กำลังใจอยู่แล้วแต่มันไม่ได้ลึกซึ้งแบบ
อืม
มีอะไรซับซ้อนเพราะก่อนจะลงเราก็ไม่ได้บอกเขาเพราะปกติหนูกับพี่พอลล่าหนูไม่ได้ พูดอะไรแบบนั้นอยู่แล้วเพราะว่าเราเหมือนเป็นเด็กในโมเดลลิ่งเขาเราก็เลยเหมือนไม่ได้จะ พูดอะไรแบบเนี้ยเพราะเราก็รู้สึกว่าเราตัวเล็กเราไม่ได้กล้าจะเข้าไปคุยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า react หลังโพสต์พี่พอลล่าได้ react อะไรกันพี่พอลล่า
ถูกอะไรเลยเหรอคะ
react
อะไรของมัน
ขายเสื้อ react อะไรกลับมา
เมื่อกี้พูดเรื่องซีเรียสอยู่ว่า
เอ อ
เอ
จะติดตลก react ตั้งนาน
ออะไร
รีรีพี่เขา react อะไรกลับมาไหมหลังที่เราเราอันนี้ไปอะไรอย่างเงี้ย
ตอน พี่พอลล่าบอกว่าเอ้ยซึ้งมากจะร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงแบบ มันเหนื่อยนะเลี้ยงลูกทั้งสามคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมีโอกาสได้พูดคุยอะไรนอกจากการให้กำลังใจเล็กน้อยๆไหมครับคาริสาขา
เออหนูเป็นคนไม่ได้พยายามให้นะเหมือนเขาไม่ได้ขอหรือเปิดโอกาสให้เราทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็เหมือนแบบพยายามจะทำให้คนรอบตัวเขาไม่ใช่แค่พี่พอลล่าแบบใครที่อยู่รอบตัวหนูหนูก็พยายามจะชัดเจนว่า
อืม
อยากให้เขารู้ว่าเราอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
แต่เราก็ทราบข่าว
ตอนที่เราไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขาแบบ happy มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย
happy ใช่ค่ะก็เป็น day trip อะไรเงี้ยไปพัทยาขึ้นเรือกัน
แต่เราก็ทราบข่าวของเขาอยู่แล้วใช่ไหมคะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ปัญหาที่มันเกิดขึ้นมาก่อนเลย
หนูว่าข่าวเรื่องพี่พอลล่ามันเป็นเรื่องอะไรแบบเนี้ยที่เป็นเกี่ยวกับครอบครัวหนูว่าหนู ไม่ได้อยากจะมาเป็นคนเล่าแทนเลยด้วยวุฒิภาวะด้วยวัยของหนูด้วยหนูรู้สึกว่าหนูไม่มีทางเข้าใจหรือพูดได้ดี
อืม
เออ
เท่า เท่าคนที่เขาโตกว่าหนูอะไรอย่างเงี้ยหนูว่าหนูเป็น part แบบ กำลังใจ
ฝ่าย
เราเป็น part
แฟนคลับ
ทับฝ่าย support
support มากกว่า
เออหนูว่าจริงๆหนูเป็น inner แฟนคลับด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่เราก็พร้อมที่จะแบบว่าให้กำลังใจหรือว่าปลอบเขาทุกครั้งเวลาที่
อยู่เคียงข้างพี่เราใช่ไหม
ถ้าสมมติเขาเล่าอะไรหรือแบบออก
ก็หนูว่าหนูทีมเขาอยู่แล้ว
อืม
หนูมาจากเขา
แต่เขาก็ไม่ได้ลง detail ไม่ได้ลงลึกอะไรให้เราฟังขนาดนั้นเนาะ
หนูว่ากับใครเขาก็ไม่ค่อยเป็นคนช่างช่างพูดช่างเล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาเห็นปัญหาว่ามันคือปัญหาแล้วเขาเป็นคนค่อนข้างเข้าใจปัญหาแล้วเขาก็ผ่านทุกอย่างมาได้แบบ
อ่า
ใครเคยเห็นเขาไม่ยิ้มไหมอ่ะ
เออ
เรียกว่าเป็นการมองตาก็รู้ใจแล้วใช่ไหม
ก็เลยแบบเฮ้ยเก่งอ่ะแบบเขาไม่เคยหน้ามุ้ยไม่เคยมี
เออ
energy ที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่า
คือตอนนี้เขาสดใสที่เราเจอคือความสดใสคือกลับมาเหมือนเดิมที่เราเคยรู้จักเลยใช่ไหม
เจ๋งอ่ะ ทุกครั้งเออ ใช่หนูว่าเขาเป็นคน หนูว่าเขาไม่ได้เปลี่ยนไปอ่ะหนูถึงหนูบอกพี่พลาดวันนั้นที่หนูเจอกับวันนี้ที่ไม่ว่า
เออ
ทุกคนไม่ต้องเป็นเรื่องที่เขาเจออะเป็นเรื่องอะไรก็ตามอ่ะมันมีปัญหาทุกวันในชีวิตอยู่แล้วแล้วพอเราเหมือนไม่ได้เจอกันเยอะช่วงโควิดก็เขาอยู่อังกฤษอะไรเงี้ยพอกลับมาเจอเราก็คิดว่าเออมันมีสีนู้นสีนี้หรือความเทาต่างๆที่ต้องไปกระทบเขาอ่ะทำไมครั้งนี้เรากลับมาเจอแล้วเขายังเหมือนเดิมอ่ะเป็นพี่พอลล่าที่เรารู้สึกว่าเป็นพี่ใช่เรารู้สึกว่าแบบ
เหมือนสิบปีที่เรารู้จักใช่ไหม
เจ๋งอ่ะเอออยากทำให้ได้อย่างนั้น
เออ เออ ก็คือไอดอลของเราเลย
ใช่ไอดอล
มีอะไรเพิ่มไหม
เป็นขวัญใจ
เรื่องเราบ้างนะคะเป็นไงบ้าง
พลชอน
เออถึงเรื่องเรานิดนึง
ช่วงนี้แบบว่ายังคลั่งรักเหมือนเดิมไหมอย่างงี้
พอรักเออเขาเปิดตัวไปคนเขาเข้ามาแซวเยอะแยะมากเลยอ่ะ
เออ
แฟนมาด้วยอวด
โอ๊
ว้าย
ย
วันนี้เขามาด้วยเออ
ใช่ใช่ค่ะ
อันนี้
ไหนน
ตามหาเอาเองตาม
อวดเลย
ะ
หาเอาเอง
อยู่ไหน
เอ๊
แถวนี้
นะ
ะอยู่ไหน
เลยนะ
เออ
ทิ้งสวยกัน
คือเขาโอเคขึ้นไหมเอาจริงพอหลังหลังจากที่เราเปิดเปิดตัวไปแล้วคนจับตามากขึ้นอย่างเงี้ย
เอออาจจะโดนจับตามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาไม่ได้ชอบเลยค่ะ หมายถึงว่าไม่ได้แอนตี้นะเพราะเขา
อืม ไม่ได้
เขาไม่ชอบ
คงไม่มีสิทธิ์อะเพราะว่าเราอยู่ในบทบาทของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะหมายถึงว่า
เออ
คือหนูไม่ชอบปิดอะหมายถึงว่าแบบเพราะมันต้องอธิบายเยอะกว่าเมื่อไหร่ที่เราเหมือนทำอะไรที่มันยากอะ
อ่า
อืม
ความต้องต้องอธิบายพวกพี่มันก็คือเวลาเรามีปัญหากับแฟนถ้ามันจะต้องทะเลาะกันหรือตีกันอะเรายังไม่เข้าใจกันเลยแล้วต้องอธิบายให้นักข่าวฟังอธิบายให้ชาวเน็ตฟังหนูว่ามันมันโคตรยากหนูก็เลยค่อนข้างเป็นคนตรงไปตรงมาช่วงไหนรักก็ตะโกนช่วงไหนอะไรก็เล่าให้ฟังเพราะว่าหนูจะได้จำได้ว่าณ
อืม อืมอืม อืม
moment นั้นมันเกิดอะไรขึ้นกับหนูอะไรอย่างเงี้ย
แต่ในส่วนของเขาเองเขาชอบไหมครับในการที่แบบว่าเปิดตัวอย่างเงี้ย
เขาเขาคงไม่ชินอ่ะ
อืม
ไม่ไม่ชินแล้วก็แบบเหมือนไม่เคยซ้อมมาก่อนเลย
อืม
เรียกนี่เรียก
เออ
แฟนๆเอออย่างแฟนๆแฟนๆขับเราเองก็จะคอยจับตามองเขาเขินเวลาที่เขาเราถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
ว่าซ้อม ใช่ค่ะ
กดดันไหมคะโดนแบบว่าจับตาโดนจับผิดต่างๆ
ไม่นะเวลาที่หนูโดนแอบถ่ายหนูก็พยายามจะบอกเขาว่าไอ้ขอถ่ายเลยเดี๋ยวหนูไม่สวยเลย
เออ
ไม่เออ
เราซีเรียสไหมกับการที่แบบโดนแบบว่าคนอื่นแบบเปิดวาร์ปแฟนเราอย่างเงี้ยไหมพยายาม
ยังไม่มีนะคะ
เออ
ใช่ใช่ไม่ต้องทำ
ไม่ต้องทำดีกว่า
ไม่ต้องทำ
หมายถึงว่าเปิดไม่ได้เพื่อจะให้เออหมายถึงว่า
อันฝากบอกชาวเน็ตใช่ไหม
เออ
เขาก็จะได้ไม่อึดอัดแต่ที่ทำเพื่อให้ลึกๆส่วนตัวนะหนูว่ามันคือการให้เกียรติเขาอะหมายถึงว่าแบบเวลาเราไปไหนอะเราก็ต้องมีคนซุบซิบว่าเฮ้ยเป็นแฟนหรือเปล่าเป็นใครหรือเปล่าระยะเวลาที่เราคุยกับเขามามันก็นานพอสมควรที่เราเป็นคนเดียวที่อยู่พื้นที่ตรงนี้เราก็รู้สึกเราอยากให้เกียรติเขา
อืม อืม
อาจจะไม่ใช่แบบ อยากให้เขามาอยู่ตรงนี้นะเพราะเขาไม่ได้จะเข้ามาในวงการบันเทิงอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ให้เกียรติเพื่อ
อ่า
คนที่เขาเจอหาเราเราเป็น character แบบเข้าหาง่ายอะแฟนคลับจะเข้ามามันไม่ได้เป็นความแบบน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าไม่อยากให้ทุกอย่างยากมันซับซ้อนอธิบายไม่ถูกค่ะ
เพื่อความสบายใจ
สะดวกเวนี้สะดวกเวนี้
ใช่แค่อยากเออหนูรู้สึกหนูไม่ชอบอะไรมันซับซ้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออสะดวกเวนี้มากกว่า
ใช่ค่ะ
โอเคนะ
โอเค
โอเค
ไม่ถามเรื่อง
ครับ
ค่ะ
หนังหนูเลยเหรอคะหนูเตรียมจะเข้าเข้าชิงแล้ว
เมื่อกี้
อันไหนกะ
เข้าชิงไปไหนนี่
เตรียมเข้า
นี่
อ๋อ
ชิงยัง
ยังไม่
เตรียม
ยังยัง
ได้ฉายเลยลูก
คาริสาเดี๋ยวก่อน
เอาทีละปี
เข้าชิงอะไร
ฉันก็นึกว่าอะไรเธอก็ทำฉันตกใจ
สองท็อปหญิงยอดเยี่ยมซ้อมซ้อม
สมทบ เลยอันนี้ซ้อมใช่ไหม
จะเอาสม จะเอาสมทบอีกวัน
หนูแต่งตัวเหมือนตอนหนูแบบแบบ
วันรอบกาล่าแล้วอ่ะ
อ๋อจะไปเดินกาล่าแล้วเตรียมพร้อมพรมแดง
รับแบบ ซ้อมทุกอย่างเป็นคนชอบซ้อมในชีวิตมาก
อ่ะคาริสากล้องนี้ค่ะ
เออ
จะดังยังซ้อมเลย